เทรดแท่งต่อแท่งด้วย Price Action และ EMA เป็นยังไงไปชมกันครับ
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดย คอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า
สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับการ แชร์ระบบในการเทรดนะฮะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องแท่งต่อแท่งนะครับ เทรดแท่งต่อแท่งยังไงนะ การเทรดแท่งต่อแท่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ที่ 1 ชั่วโมงในการดูแท่งต่อแท่งก็ 1 ชั่วโมงดูแท่งดู 1 ชั่วโมงดูครั้งหนึ่ง1ชั่วโมงดูครั้งหนึ่งนะครับ ในการเทรดเนี่ยก็ เราจะเล่นหลาย ๆ คู่ทีเดียวก็ได้ครับ ก็ดูแท่งต่อแท่งเช่นอ่ะ บิตคอย ทองเงี้ย สมมติเหลืออีก 7 นาทีใช่ไหมครับ ตอนเนี้ย เราดูว่าแท่งต่อแท่งเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาดูก่อนว่าเราใช้ indicator ตัวไหนบ้างในการช่วยวิเคราะห์นะครับ ก็เราจะใช้ตัวเดียวก็คือ moving average นะฮะ เส้น 10 นะครับ exponential นะครับ สีอะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ ใช้เส้นเดียวในการดู นะครับ ทีนี้ เราจะใช้ price action engulfing นะครับในการดูนะครับว่า ตรงไหนเป็น engulfing นะฮะ หลักการเลยก็คือว่า สมมติ ผมใช้ 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆจะใช้กี่ชั่วโมง เอ้ยกี่ time frame ไหนก็ได้ แต่ผมใช้ 1 ชั่วโมงในการดูว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ก่อนอื่นเลย 1 ดูเทรนนะครับ ดูเทรนเช่นตอนนี้เทรนขึ้น คู่ EA เทรนขึ้นนะครับ ก็ มองว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ดูก่อนว่า อ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเลย low ลงมาแล้ว สมมุติเนี้ยกรณีเนี้ยเลย low ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น เทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เนี้ย ก็ อาจจะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ที่เราตั้งใจไว้ว่าจะ ถึงเป็นเทรนขึ้น แต่ว่ามันเลย low มาแล้วอาจจะลงก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เปลี่ยนครับเปลี่ยน อ่ะ อย่างเช่นกรณีนี้ ECAD ECAD เนี่ยได้ไหมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำยก low ยก high ยก low ยก high แล้ว มันเป็น ยังไม่เลย low นะครับ ยังไม่เลย low เพราะฉะนั้นเนี่ย แท่งเนี้ย เป็น price action engulfing และอยู่เหนือ เส้น 10 ครับ ถ้า sell ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น 10 เส้น 10 และเป็นเทรนลง ถ้าเป็น price action ขาขึ้นนะครับ ต้อง อยู่เหนือเส้น 10 นะครับ ถ้าจบ 1 ชั่วโมงนะครับ อยู่เหนือเส้น 10 ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ buy ได้นะครับ ต้องให้จบก่อนนะครับ ใน 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะบางทีเนี่ย เหลือ 4 นาทีก็จริง เราไปรีบเข้าก่อนเนี่ย อีก 4 นาทีนั้นคือมันลงมาก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ ECAD นะฮะ มาดูต่อไปนะครับ สมมุติคู่ต่อไป อ่ะ อย่างนี้เทรนขึ้นใช่ไหมเทรนขึ้น แต่ว่า มันได้เลย low แล้วนะครับ ได้เลย low คือตรงนี้เป็น low เพราะฉะนั้นมันอยู่ก้ำกึ่งตรงนี้ ก็เลย ยังไม่มองว่าน่าจะ buy แล้วก็ price action ก็ ยังไม่เลย ถ้าจะ buy เนี่ยต้องเลยเส้น 10 นี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย buy ไม่ได้อ่ะเหมือนกับกรณีเนี้ย เหมือนกับกรณีเนี้ยเห็นไหมครับ กรณีนี้ หรือกรณี นี้นะครับ กรณีนี้เห็นไหม ตรงเนี้ย เกิด engulfing นะครับ แล้วก็อยู่เหนือ 10 เลยนะครับ ก็ buy ได้นะครับอ่ะมาดูคู่อื่นกัน อ่ะอย่างเช่น ที่ผ่านมาคือตรงนี้นะครับ แท่งนี้ คู่ UCAD นะฮะ ก็คือบริเวณนี้นะฮะ เห็นไหม sell เราได้กำไรเลยนะครับ เทรนลงและเกิด engulfing นะครับ ได้กำไรทันทีนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะอย่างกรณีตรงนี้เห็นไหมครับ แท่งนี้ เทรนเป็นเทรนขาลงครับเทรนขาลง แล้วเกิด price action ตรงนี้ สุดท้ายแล้วปิด 1 ชั่วโมง มันไม่ได้อยู่ต่ำกว่า เส้น 10 นะครับ แต่ว่าแท่งนี้ต่ำกว่าเส้น 10 sell ตรงนี้มันก็ไปเลยเห็นไหมครับ ไปได้ก็กำไรนะครับ เหมือนอย่างกรณีนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ กรณีนี้ ปิดชั่วโมง ไม่เลย เส้น 10 หมดเลยนะครับ ทีเนี้ย ตอนแรกเป็น engulfing ตรงนี้นะครับ เป็นแท่งคู่กันนะครับ แต่ว่ามีแท่ง confirm แล้วก็เลย 10 ตรงนี้ทำให้ sell ตรงนี้ได้นะครับ stop loss ตรงไหน stop loss เหนือแท่งเทียนนะครับ กรณี sell เหนือแท่งเทียนนะครับ เราจะได้ RR ที่ 1 เท่าขึ้นไป 1 เท่าขึ้นไปนะครับ โอเค หรือจุดนี้นะครับ หรือจุดนี้ หรือจุดนี้นะครับ ถามว่าตรงนี้เป็น engulfing ไหมไม่ใช่นะครับ ต้องกลืนกินใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถึงจะใช่นะครับ และตอนนี้ ได้มีการ high ยก high ยก low นะครับ แล้วมัน เกิด engulfing ตรงนี้อยู่เหนือเส้น 10 เราก็ buy ตรงนี้ได้นะครับ RR ก็ได้1ต่อ1เท่ากว่านะครับ ใครมาถึงตรงนี้ก็ 2 เท่าเลยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ ใช้ Price Action Engulfing กับเส้น 10 นะครับ แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ จะเล่น M5 ก็ได้ แต่ว่าผมมองว่ามันเร็วอาจจะเร็วเกินไปนะครับ ผมจะใช้ 1 ชั่วโมงนี่นะครับ ในการดูทุกคู่เลยนะครับ เช่น 1 ชั่วโมงใกล้ๆนี้คู่ไหนบ้างอะไรเงี้ย อ่ะอย่างคู่นี้นะครับ ยูฟรัง วันนี้ผมก็เข้าไปนะครับ เพราะว่าเกิดเงื่อนไขตามข้อนี้หมดเลยนะครับ ก็คือเทรนลงและเส้น 10 ชนปุ๊บ แล้วมันเกิด Price Action Engulfing นะครับ ก็ sell ต่อ ก็ได้กำไรไปนะครับ 1 เท่ากว่านะครับ ก็ดูอย่างเงี้ยฮะทุกชั่วโมงฮะ ให้ปิดชั่วโมงจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เข้าก่อนนะฮะบางทีอาจโดนหลอกนะครับ อย่างตอนนี้เนี้ยทองพูดถึง 1 ชั่วโมงตอนนี้คือเป็นเทรนลงถูกไหม low ต่ำ high ต่ำ low ต่ำอ่ะ เรารอแท่งสีแดงที่ทะลุ low มาเอ้ยที่ทะลุ เส้น 10 มาตรงนี้ค่อย sell อย่างนี้ แค่นี้เองครับง่ายๆในการเทรด เทคนิคนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วก็กำไรกันทั่วหน้านะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะผมจะมาแชร์ ประโยชน์อย่างเงี้ยนะฮะ เรื่อยๆนะครับ ประโยชน์ในการระบบเทรด วิเคราะห์กราฟ หรือแนวคิดในการเทรดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้กำไรกันในตลาดนี้ โดยทั่วกันนะครับ โอเควันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกช่องทางในการติดตามผมนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็คือ vacatrader.com นะครับ vacatrader.com นะครับ ก็พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับ ก็เว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Forex นะครับล้วนๆเลยนะครับ ก็คือเราจะ มีทั้งบทความนะครับ อันแรกคือบทความนะครับ บทความก็จะ ใครที่ชอบอ่านบทความเกี่ยวกับการเทรดนะครับ เกี่ยวกับ mindset ต่างๆ เนี่ย แนะนำหน้านี้นะครับ บทความคลิกตรงนี้นะครับ เครื่องมือช่วยเทรดนะครับ เครื่องมือช่วยเทรดกดไปปุ๊บก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็น indicator นะครับ indicator ที่ผมแจกหรือ ที่ช่วยในการเทรดของคุณนะครับ ผมจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆครับในนี้นะครับ และก็ทิป เทคนิคในการเทรดนี้จะเป็นเทคนิคในการเทรดเป็นระบบเทรดที่ จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะเลยท่านสามารถมาดูได้ว่า เทคนิคไหนเหมาะกับท่านนะครับ ซึ่ง ฟรีหมดเลยนะครับ มีหน้าหลายหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ และก็ตรงนี้วิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟก็เป็นการวิเคราะห์กราฟ ส่วนใหญ่จะเป็นวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ ผมจะทำวิเคราะห์กราฟทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟสัปดาห์ถัดไปนะครับ แล้วตรงนี้มือใหม่หัดเทรด ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย หรือยังไม่กำไรใน Forex นะครับ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมือใหม่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ Price Action หรือว่า Dow Theory นะครับ ซึ่งผมก็จะอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องสมุด Forex หมายถึง ตรงนี้จะเป็นหนังสือนะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะครับ เข้าเครื่องของท่านเลยนะครับ เนื้อหาน่ารู้ Forex ไอ้นี้มีหลายอย่างเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ใครชอบอ่านก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดตรงนี้แล้วมันจะขยายแบบนี้นะครับ Indicator จะบอกคร่าวๆว่าใช้ยังไงนะครับ เว็บไซต์ช่วยวิเคราะห์เนี่ยครับ Forex Broker อันนี้ก็เป็นการรีวิวโบรกเกอร์เนาะ ถ้ามีโบรกเกอร์ไหนเนี่ยที่ให้ผมมารีวิว ผมก็จะรีวิวนะครับ ส่วนเกี่ยวกับเราก็ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ช่องการติดต่อ โอเคก็ฝากไว้นะครับสำหรับเว็บไซต์ของผมนะครับ ซึ่งมาเว็บเดียวเนี่ยท่านสามารถได้เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการเทรด Forex ได้เยอะเลยนะครับ โอเคไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนครับผม
คลิปวิดีโอนี้สปอนเซอร์โดย คอร์สระบบเทรดยาวกำไรอย่างยั่งยืนด้วยกราฟเปล่า